สวัสดีครับ พี่ๆทีมงานช่องเล่าเรื่องผี เรื่องที่ผมได้ส่งมาเล่านี้ เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับความลี้ลับและความอาถรรพ์ของป่า ซึ่งผมได้พบเจอมากับตัวเองเมื่อครั้งที่เคยบวชและได้ออกเดินธุดงค์กับหลวงตาที่วัดครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สมัยนั้นผมยังบวชเป็นสามเณรและเรียนหนังสืออยู่ที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน จนหลายเดือนต่อมาผมก็ตั้งใจว่าจะขอลาสิกขาเพศ หลวงตาพินซึ่งเป็นพระที่แก่พรรษารูปหนึ่งในวัด จึงชักชวนให้ผมออกเดินธุดงค์กับแกสักครั้ง ก่อนที่ผมจะสึกออกไป แกให้เหตุผลว่าการออกเดินธุดงค์นั้นเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิ ซึ่งแกหวังให้ผมได้นำประสบการณ์ตรงนี้ไปปรับใช้กับชีวิตในวันข้างหน้าที่กำลังจะเป็นฆราวาสต่อไป ผมจึงตอบตกลงที่จะออกเดินธุดงค์กับหลวงตาสักครั้ง จนเมื่อถึงหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะออกธุดงค์ ที่วัดได้มีพระมาบวชใหม่สองรูป สองคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทกัน คนหนึ่งชื่อหลวงพี่ต้น ส่วนอีกคนชื่อหลวงพี่น้อย และเนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้เพิ่งเคยบวชเป็นครั้งแรก หลวงตาพินจึงให้ผมเป็นพี่เลี้ยงให้กับพระใหม่ทั้งสองครับ ในทุกๆวัน ผมต้องพาหลวงพี่ทั้งสองออกบิณฑบาตแต่เช้า และกลับวัดมาปัดกวาดทำความสะอาดศาลาการเปรียญ พอตกเย็นก็พามาสวดมนต์ทำวัดเย็น แต่ทำไปได้ไม่นาน พวกเขาก็ถึงกับบ่นว่าเหนื่อยเกินไป และยังแอบขาดกิจวัตรอยู่หลายครั้ง ซึ่งอันที่จริงก็เพิ่งจะบวชได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เท่านั้น แต่ทำท่าจะพากันสึกเสียแล้ว จนถึงวันที่หลวงตาพินและผมกำลังจะออกธุดงค์ เมื่อหลวงพี่ทั้งสองรู้จึงขอติดตามไปด้วย ทีแรกหลวงตาพินไม่อนุญาตให้ไป เนื่องจากเป็นพระใหม่ กลัวว่าจะไม่สามารถอดทนเดินธุดงค์จนถึงตลอดรอดฝั่งได้ แต่ทั้งสองก็ยืนกรานอยากขอไปด้วยให้ได้ โดยให้เหตุผลว่าไม่แน่ การเดินธุดงค์ในครั้งนี้ อาจทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจไม่สึก และต่ออายุเพื่ออยู่สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปก็ได้ เมื่ออ้างออกมาอย่างนี้ หลวงตาพินจึงยินยอมให้ไปด้วยแต่โดยดี และย้ำนักย้ำหนาถึงข้อปฏิบัติในการออกเดินธุดงค์ ว่าให้เชื่อฟังแก เรื่องไหนที่ไม่ได้บอกไม่ได้สั่งก็ห้ามทำเด็ดขาด จากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่ ต่างคนต่างเตรียมของกันอย่างเรียบร้อย ซึ่งก็จะมีสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นกลดและบาตร รวมถึงสิ่งของอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้ในการธุดงค์ หลวงตาพินเดินนำหน้าขบวนออกจากวัด และมุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นเป็นป่าดิบชื้นเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต้นไม้และสัตว์นานาชนิด ว่ากันว่าป่าแห่งนี้ ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ ชาวบ้านธรรมดาจะไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึก เนื่องจากกลัวอันตรายจากสิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่าลึกนั่น จะมีก็แต่พวกพรานป่าที่มีวิชาติดตัวเท่านั้นที่กล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก และนอกจากพรานป่าแล้ว ก็มีหลวงตาพินนี่แหละครับ ที่ปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าแห่งนั้นบ่อยๆ โดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ ในระหว่างทาง ชาวบ้านที่พบเจอพวกเราก็นิมนต์ใส่บาตรและถามไถ่ว่าจะพากันไปที่ไหน หลวงตาพินได้ตอบกับทุกคนเหมือนๆกัน ว่าจะพาพระใหม่ออกธุดงค์เข้าไปในป่า ชาวบ้านบางคนถึงกับสีหน้าไม่สู้ดีและพูดด้วยความเป็นห่วงว่าในป่ามีแต่เรื่องอันตราย หากพาพระบวชใหม่และสามเณรไปด้วยก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายได้ แต่หลวงตาพินก็พูดตอบกลับไปอย่างสงบ ว่าไม่ได้เข้าไปลึก แค่จะปักกลดและปฏิบัติธรรมอยู่รอบนอกเท่านั้น คงจะไม่เป็นอะไร จากนั้นพวกเราก็เดินตรงเข้าไปในป่าครับ บรรยากาศในป่าก็ค่อนข้างจะหนาวเย็น มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นสูงแผ่กิ่งก้านจนบดบังแสงแดด ได้ยินเสียงนกที่ร้องอย่างไพเราะ และเสียงแมลงที่ร้องกันเซ็งแซ่อยู่ตามพงหญ้าข้างทาง หลวงตาพินเดินนำหน้าขบวนไปตามทางเดินแคบๆซึ่งเป็นเส้นทางของชาวบ้านที่เข้ามาล่าสัตว์และหาของป่าอยู่เป็นประจำยิ่งเดินลึกเข้าไปผมก็ยิ่งล้า ขาแข้งเริ่มไม่มีแรงเดิน ส่วนหลวงพี่ทั้งสองนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ทีแรกก็เดินตามหลวงตาพินมาติดๆแต่สุดท้ายก็ไปอยู่ที่ท้ายขบวน เดินไปด้วยบ่นพึมพำไม่เป็นภาษาไปด้วย ทว่าหลวงตาพินกลับเดินอย่างสงบ ทุกฝีก้าวของแกเหยียบย่ำได้อย่างมั่นคง และเดินด้วยความเร็วคงที่ไม่ช้าเกินไม่ไวเกิน และพวกเราก็แวะพักกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต่างคนต่างดื่มน้ำท่าให้หายเหนื่อย แล้วในขณะนั้นเองได้มีพรานป่าสองคนเดินออกมาจากป่าลึกอย่างทุลักทุเล หน้าตาซีดเผือด หอบหายใจเสียงดังยังกับหนีอะไรมา เมื่อพวกเขาเจอหลวงตาพินก็ดีใจใหญ่และรีบเข้ามากราบไหว้ทันที ไปทำอะไรกันมาล่ะโยม เข้าไปล่าสัตว์นะขอรับหลวงตา แต่ดันไปเจอดีซะได้แทบเอาตัวไม่รอด จังหวะนั้นพระใหม่อย่างหลวงพี่ต้นก็ได้ถามแทรกขึ้นบ้าง ไปเจออะไรมาเหรอลุง เล่าให้ฟังหน่อยสิ แล้วพรานคนนั้นก็เล่าให้ฟังครับ ว่าพวกเขาสองคนเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก แล้วทีนี้ก็เห็นหมูป่าตัวเขื่องตัวหนึ่ง กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ตรงบริเวณพุ่มหญ้า ทั้งสองจึงมองหน้าให้สัญญาณกัน จากนั้นก็เล็งปืนเข้าใส่แล้วยิงทันที พอสิ้นเสียงปืนสองนัด หมูป่ามันก็วิ่งโซซัดโซเซหนีไป พรานทั้งสองจึงมั่นใจแล้วว่ายิงโดนแน่ๆ จึงวิ่งตามไปติดๆอย่างไม่คลาดสายตา แล้วก็เห็นหมูป่าตัวนั้นหมดแรงทิ้งตัวลงนอนในพุ่มหญ้าจึงวิ่งเข้าไปดู แต่ทั้งสองคนก็ต้องตะลึง เมื่อเห็นว่าหมูป่าที่พวกเขายิงนั้น กลับกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง โดนยิงที่ท้องหนึ่งนัดและที่หน้าอกหนึ่งนัด นอนหายใจรวยรินและทั้งตัวก็ชุ่มไปด้วยเลือด พวกเขาทั้งสับสนทั้งตกใจและหันมาถามกันว่าจะเอาอย่างไรต่อดี แต่ขณะที่เผลอไปแป๊บเดียวนั้น จู่ๆผู้หญิงที่ท่าทางเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ก็ผุดลุกขึ้นมายืนมองหน้าพรานทั้งสองและหัวเราะด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือก เท่านั้นแหละครับ พวกเขาก็ถึงกับสะดุ้งโหยงแล้ววิ่งเตลิดหนีทันที จนในที่สุดก็ออกจากป่ามาพบกับพวกผม ผมได้แต่ฟังอย่างเงียบๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ยังบอกไม่ได้ แล้วหลวงพี่น้อยก็ถามออกมา โม้หรือเปล่าลุง เรื่องแบบนี้มันมีด้วยเหรอ พรานทั้งสองไม่ได้ตอบอะไรหลวงพี่น้อย แต่แล้วคนหนึ่งก็หันมาพูดกับหลวงตาพิน หลวงตามาธุดงค์ใช่ไหมขอรับ ผมว่าอย่าเข้าไปลึกกว่านี้เลยมันอันตราย หลวงตาพินพยักหน้ารับคำอย่างสงบ หลังจากพรานทั้งสองกราบลาไปแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อ โดยที่หลวงตาพินได้พาเดินเข้าป่าไปอีกไม่ไกล แล้วแวะปักกลดกันที่นั่น ขณะนั้นเวลาก็น่าจะเที่ยงวันแล้ว พวกเราปักกลดใต้ต้นไม้คนละต้น ผมเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆกับหลวงตาเพื่อความอุ่นใจ ส่วนหลวงพี่ต้นกับหลวงพี่น้อยก็อยู่ใกล้กันแต่ห่างจากหลวงตาไปอีกสักหน่อย เหมือนกับว่าถ้าอยู่ใกล้ผู้ใหญ่แล้วกลัวจะทำอะไรไม่สะดวกนั่นแหละครับ พอถึงช่วงบ่าย หลวงตาก็สอนพวกเรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ซึ่งพวกเราก็ปฏิบัติกันจนถึงช่วงเย็น พอเย็นย่ำค่ำลง บรรยากาศในป่าก็มืดสลัวและเย็นยะเยือก ตอนนั้นได้มีเสียงฝีเท้าของคนเดินเข้ามา พร้อมกับแสงตะเกียงเจ้าพายุสองดวงที่ส่องสว่างอยู่ในความมืด พอเดินมาใกล้ๆก็ปรากฏเป็นโยมผู้หญิงสองคนที่อยู่ในวัยสาวกันทั้งสอง นุ่งห่มเรียบร้อยตามแบบฉบับสาวบ้านนอก ขณะนั้นหลวงตาพินยังไม่ออกจากสมาธิ หลวงพี่ต้นกับหลวงพี่น้อยจึงออกไปรับหน้าก่อน พวกเขายืนคุยกัน ขณะที่ผมก็นั่งฟังอยู่ประจำที่ และทางฝ่ายผู้หญิงก็ได้ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวาน พวกท่านมาปักกลดอยู่ในป่านี้ ไม่หนาวกันหรือเจ้าคะ หนาวมาก แถมแมลงและสัตว์มีพิษก็เยอะ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี หลวงพี่ต้นกับหลวงพี่น้อย ต่างก็ตอบเข้ากันอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย พวกเธอจึงเสนอว่าถ้าอย่างนั้น คืนนี้นิมนต์พระทั้งหมดไปจำวัดที่บ้านของพวกเธอก่อน ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้ และพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมาปฏิบัติธรรมกันต่อ หลวงพี่ทั้งสองจึงพยักหน้ารับปากทันที แล้วหันมาถามผมว่าจะเอาอย่างไร ผมจึงบอกว่าให้รอหลวงตาออกจากสมาธิก่อน แล้วค่อยถามท่าน แต่หลวงพี่ทั้งสองไม่ยอมรอ เขาบอกผมว่าถ้าหลวงตาออกจากสมาธิแล้ว ค่อยพาหลวงตาตามไปที่บ้านของผู้หญิงสองคนนั้น ผมที่ไม่มีอำนาจไปห้ามใครได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยให้พวกเขาไปกันก่อน แล้วเนิ่นนานให้หลัง หลวงตาก็ออกจากสมาธิ แกเรียกผมและถามว่าพระใหม่ไปไหนกันหมด ผมจึงรีบบอกว่าพระใหม่ไปพักอยู่ที่บ้านโยมผู้หญิงแล้ว เมื่อหลวงตาพินรู้ดังนั้น จึงรีบบอกให้ผมพาแกไปทันที ผมจึงพาหลวงตาเดินไปตามทางที่ผมเห็นพวกเขาเดินไป ลึกเข้าไปในป่าอีกไม่ไกล เราก็พบบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้ยกสูง ด้านล่างเป็นใต้ถุน ที่หน้าต่างมีแสงไฟตะเกียงส่องลอดออกมา พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักอย่างไม่สำรวมของพระใหม่ทั้งสอง หลวงตาจึงเดินนำผมขึ้นบันไดไปบนชานบ้านทันที หลังจากเคาะประตู ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งแง้มประตูออกมาดู ตอนนั้นผมถึงได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจน เธอมีใบหน้าซีดขาว ดวงตาไม่มีประกาย ปากแดงระเรื่อ ดูโดยรวมแล้วเป็นคนสวย แต่ว่าสวยแบบแปลกๆ เธอส่งยิ้มมาให้ แต่เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก พร้อมกับถามว่าพวกผมมาทำไมกัน อาตมามาตามพระใหม่กลับ <laughs> หลวงตามาตามนะจ้า พวกพี่จะกลับกันไหม หญิงสาวคนนั้นหันไปถามพระใหม่ทั้งสอง แล้วหลวงพี่น้อยกับหลวงพี่ต้นก็ตะโกนออกมาว่าไม่กลับ ขอนอนพักอยู่ที่บ้านของพวกเธอสักคืนหนึ่งก่อน แล้วเธอก็หันมาบอกให้ผมกับหลวงตากลับไปเสียเถิด แต่หลวงตายังไม่กลับ แล้วแกก็บอกกับพระใหม่ทั้งสอง สิ่งที่พวกเจ้าเห็นกันอยู่นั้นมันไม่จริง จงใช้สติเพ่งดูให้ดี แล้วจะรู้แจ้ง พอพูดเพียงเท่านั้น ก็มีเสียงของหลวงพี่ต้นสวนกลับมาอย่างรำคาญว่าอย่ามาตอแยพวกเขา แล้วหลวงพี่น้อยก็พูดเสริมออกมา ว่าอยู่ที่นี่ก็สบายดีอยู่แล้ว ทำไมต้องโง่พากันกลับไปนอนในป่าให้ลำบากอีกด้วย และทั้งสองก็ทิ้งท้ายด้วยการไล่ผมกับหลวงตากลับ ผมที่ยืนอยู่ข้างหลังหลวงตาก็ถึงกับอึ้ง ตั้งแต่บวชมายังไม่เคยเห็นใครเสียมารยาทกับพระที่น่าเคารพนับถืออย่างหลวงตาพินเลย ทันใดนั้น หญิงสาวที่อยู่หน้าประตูก็หัวเราะคิกคักเหมือนสะใจ และบอกว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่พวกผมจะพาพระใหม่ทั้งสองกลับแล้ว หลวงตาพินถอนหายใจและบ่นพึมพำออกมาว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน จากนั้นจึงพาผมเดินลงบันไดบ้านและกลับไปยังที่ของพวกเรา คืนนั้นหลวงตาได้ปฏิบัติธรรมอยู่ทั้งคืน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็เห็นหลวงตานั่งสมาธิอยู่ในไอหมอกที่หนาวเหน็บ แต่ไม่เห็นพระใหม่กลับมาเลย ในตอนที่หลวงตาออกจากสมาธินั้น ผมจึงถามว่าจะออกเดินทางกันต่อหรือจะรอให้พวกเขากลับมาก่อน แต่หลวงตาบอกว่าพวกเขาไม่กลับมาแล้ว ทีแรกผมก็เข้าใจว่าพระทั้งสองคงศีลขาดสึกไปเป็นคนธรรมดาแล้ว แต่เมื่อหลวงตาพาผมกลับไปที่ตรงจุดบ้านหลังเดิม ผมก็ถึงกับยืนตาค้าง เพราะบ้านหลังเมื่อคืนมันไม่มีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหน ทั้งหมดเป็นพงหญ้า มีเพียงต้นตะเคียนที่สูงใหญ่อยู่เท่านั้น ที่บนกิ่งไม้มีร่างของพระสองรูปพาดอยู่ ตาเหลือกถลนอ้าปากค้าง และมีเลือดไหลหยดลงมา นั่นเป็นร่างของหลวงพี่ต้นกับหลวงพี่น้อยครับ และแน่นอนว่าพวกเขาตายแล้ว หลวงตาพินได้บอกกับผม ว่าเมื่อคืนแกนั่งสมาธิเพื่อกลับไปช่วยพระใหม่อีกรอบ ท่านไปปรากฏให้เห็นไปเตือนสติแต่พวกเขากลับไม่เชื่อและไม่สนใจ เพราะมัวแต่ลุ่มหลงในความงามของหญิงสาวทั้งสอง หลวงตาจึงจนปัญญาที่จะช่วยเหลือได้ และหลวงพี่ต้นกับหลวงพี่น้อยก็ได้ปราชิก สมสู่อยู่กับผู้หญิงทั้งสองคนนั้น โดยไม่รู้ว่าพวกเธอไม่ใช่คนแต่เป็นผี และพวกเธอก็เอาพระทั้งสองไปอยู่ด้วย ทั้งหมดจึงปรากฏอย่างที่ผมเห็นอยู่ต่อหน้านี้ และนี่แหละครับ คือเรื่องราวที่ผมได้ประสบพบเจอมาตอนที่ไปบวชเป็นสามเณร จวบจนทุกวันนี้ ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นก็ยังติดตาผมไม่เคยลืมเลยครับ